ตามไปซื้อคอมใหม่เถอะ
แต่หรือบูไม่รู้จำไม่ได้
ตึงตึง
โรเทตผ่านไม่ได้เนาะ
โอ้ยค้าง
โอเคเมื่อกี้แม่ง
เรียบร้อย
aggressive ศาสตร์ เดินเข้าประตูมา ไม่ไม่รู้เลยนะอยู่ไหน
ไซบีโอ้โห
เฮ้ยบ่อนนี้บ่อนน้ำพุนี้ข้ามไม่ได้เหรอ
ข้ามได้ข้ามได้
อ๋ออันเดียวอ๋อที่กูข้ามไปนี่หว่า จำไม่ได้
นกตายแล้วกะลิโอ้
อะไรลองเอ็ดละ
ให้กูยิงอยู่คนเดียวเลยปะเนี่ย นี่ทั้งทีม
ใช่ ใช่ แบบแบบแบบเหี้ยอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ย ตูด
ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ย
ปืนมึงเบาไง
งง
แต่ก็ยิงไปเยอะอยู่นะ
อืมนั่นสิ
น่าประมาณห้านัดมั้ง
ก็ลานตึก นั่นมันยิงตูดไปสามนัดตอนแรก
ตูดูดู ตูดูดูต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 ู ชิกชิกโต้งเรียบร้อย
มาด
โอี้โคตร เก่งเลยว่ะ
ไอ้ไอเซฟไม่อยู่อ่ะไอเซฟไม่อยู่ก็เลยแบบเออโอเคปล่อยปล่อยใช่ไหม
ไอ้ทีมแม่งยิง ทีมนี้แม่งยิงอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ยนั่งเล่นฝั่งนี้ตาหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยคิดไม่ออกว่าตายหรือ
เหี้ย มีโค้ชแบบเฮ้ยต้องเดินไปทางซ้ายนะ เดินไปทางขวา
ได้เลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตลกแล้วไอ้สัส
ฮะ
ไปเอ็ดปะเนี่ย
ไม่เคย ไอ้กลางเนี่ยมันห้อยหัวลงมาได้ใช่ไหม อีกูสเลต เหยียบคูณไทยคนคนไทย เออ
ไอ้ยอีกตามไม่ได้เหรออีกตามไม่ได้เหรอ
เนี่ยมาดูนะ
แถวนี้แต่นอกนอก
เฮ้ยแพรวพราวตาย
มีมีโดนเช็คยิมนะ
ไอ้ตรง tower attic อะมี
อุ้ย สวยก็ อะไรวะ
อ๋อไม่ต้องขึ้นข้างบนนะ
โดนกูว่ะเฮ้ย
โลกกูอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยบิ๊กเบนไป
เพื่ออะไรนะเบอร์เพื่อ
รอบโลกไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลย
วันแท็บ
เยอะแค่โคตรเก่ง
ตรงนั้นมันละเท้าได้ปะ โอเค
ออกไปแล้ว
มันอยู่ข้างนอกหมดเลย
bro นี่ บาลีอีอีอี
บาน
ซีโร่อยู่ชั้นหนึ่ง
ดูดูดูกูวันแท็บ They talk about my one tap
ไม่จะปีนชั้นสองก็ได้
นะ ตั้งสติก่อนนะ โอเคมันกลับ มันสลิงเข้ามาแล้ว
ไอ้ไหนไหนไหน
They talk about
กูไม่กล้ายิงจะโดนมึง
ดูดู They talk about my one
ไหนอะไรนะวะ เอาไปเอาไม่โดน เอาไปอีก
One tap
สวยครับ
ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงอยู่
One tap กับ one max
พี่โน่
มาตัวนี้ก็ได้
ได้ได้ได้ไป ไปไหนไปไหน
นี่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 
เอาเรียก เอาบีเด
แกเอาโดเอาแกแกเอาโดนเข้าไปไว้ปลาไปแล้วจะมีคนยิงโดนอ่ะแกยิงคนยิงโดนอีกทีหนึ่ง
มีดูข้างบน My God you're so good
พอแทนไหมคนแบบเนี้ย ไม่น่านะ แม่งเลนไว้เฮีย อะไรบีเดสอินไซด์ ไม่มีฮาร์ดบีท
จากไหนวะ
แล้วใครมันไม่โดนล่ะ โอ้สองตัวสมอง
หลังซ้ายหลังหลังซ้ายหลังบอมตัวหนึ่ง
มีฮาร์ดบีทจ่อยังไงเนี่ย
<laughs> ยิงเพื่อนหน่อย
ฟิงก้าดิกดฟิงก้าดิกดฟิงก้าดิ ฟิงก้าดิ ลุกขึ้นมา Okay, that I'm inside. Come help me.
นายนายอยู่
Last one. ขี้เกียจพูดแล้วไอ้เหี้ยอ่ะยิงดีกว่าไอ้สัตว์
สวย เฮ้ย มาช่วยหน่อย ไอ้สโมก can you help ไอ้เหี้ยเออ เอา
Can you help
ไอ้ rotate ใจแล้วเหรอ
มันมันติดมันติดแท็บฟอสติดแท็บฟอสติดแท็บฟอส
What about me?
โอ้ย
What about me?
What about me?
เมอร์เฟอร์ขายแบก
What about me and you together? Something that could really last forever. What about me? What about me? What about me and you together? Something that could really last forever.